แล้ว โห เดินย่ำเป็นรอย รอยตีนห่าน แล้ว แล้วจ้ะ โกลเด้นกะเผลกอีกแล้ว สะดุดอะไรอีกแล้ว เดินสะดุดอะไรอีกแล้ว โอ้โห มีเป็นขี้โคลนกันหมดเลย แฮปปี้ แฮปปี้ สวัสดี สวัสดี รูดการ์ด รูดการ์ด บ๊ายบาย แฮปปี้ รูดการ์ดที รูดการ์ด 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 <laughs> บาย